เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันหยุดฤดูร้อนทริปสนุกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความทรงจำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยวทะเล แน่นอนนี่คือเรื่องราวภาษาไทยที่เหมาะสำหรับการบรรยายเสียง ตามเงื่อนไขที่คุณกำหนด วันหยุดฤดูร้อนมาถึง แดดส่องลงมาแรงจนทำให้ผิวร้อนจนเกือบไหม้ สายลมพัดเอากลิ่นทะเลมาแตะจมูก ฉันยืนอยู่บนชายหาดที่ทอรายละเอียดราวกับผงขาว น้ำทะเลเย็นกระทบเท้าอย่างแผ่วเบา ทุกอย่างดูสงบและสวยงาม แต่เสียงคลื่นครั้งนี้เหมือนมีจังหวะแปลกๆ เหมือนบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวใต้ผิวน้ำ ฉันก้าวเข้าไปอีกนิด หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้น แสงแดดสะท้อนบนผิวน้ำจนตาพร่า ฉันเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวเร็วกว่าเมื่อกี้ มันเหมือนเงาดำลึกลับเลื่อนเข้าหาฉัน ฉันพยายามเพ่งมองแต่ภาพกลับสลับไปมา ลมพัดแรงขึ้นจนทำให้ผมปลิวปกหน้าตา เสียงคลื่นเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบเบา เหมือนมีใครเรียกชื่อฉันจากใต้น้ำ ฉันก้าวถอยหลังแต่ทรายใต้เท้ากลับจมลง ความเย็นแผ่จากขาไปจนถึงกระดูกสันหลัง ฉันพยายามหันหลังวิ่งแต่เท้าถูกดึงรั้งโดยบางสิ่ง ร่างกายแข็งเทื่อ หัวใจเต้นเหมือนจะหลุดออกจากกอก สายตาเต็มไปด้วยเงาดำเคลื่อนไหวรอบตัว ทุกเสียงรอบข้างเงียบลง เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่ดังชัดเจน ความหวาดกลัวเริ่มกินพื้นที่ภายในใจ ฉันต้องการขยับแต่เหมือนแรงบางอย่างกดทับ แสงแดดเริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว เงาดำใต้ผิวน้ำขยับขึ้นเหนือพื้นผิว สายตาเหมือนถูกตรึงไว้กับบางสิ่งที่น่ากลัว ความชื้นและกลิ่นทะเลแผ่เข้าจมูกฉันอย่างรุนแรง ฉันพยายามร้องเรียกแต่เสียงไม่ออก ร่างกายสั่นสะท้าน ฉันเห็นมือยื่นออกมาจากน้ำ ผิวขาวซีดสะท้อนแสงแดด นิ้วเรียวยาวเหมือนต้องการคว้าฉัน ฉันรู้สึกถึงแรงดึงเบาๆ หัวใจแทบหยุดเต้น ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเรื่องไปจนจบในระดับช็อกสุดๆ และทำให้เหมาะกับวิดีโอ 16 นาทีครึ่งโดยยังคงเว้นบรรทัดเพื่อการบรรยายเสียงได้อย่างสมบูรณ์ คุณต้องการให้ฉันทำต่อเลยไหม ได้เลยฉันจะต่อเรื่องราวจากจุดที่ค้างไว้ และขยายให้ยาวอย่างน้อยตัวอักษร พร้อมเว้นบรรทัดเพื่อให้เหมาะสำหรับการบรรยายเสียง แรงดึงจากมือทำให้ฉันเสียหลักทรายใต้เท้าจมลึกลงไปจนฉันเกือบล้ม น้ำทะเลเย็นกัดเท้าและขา แต่ความกลัวกลับทำให้ฉันไม่สามารถถอยหลังได้ สายตาฉันจับต้องมือเรียวยาวนั้น มันช้าแต่มั่นคง เหมือนมีพลังบางอย่างอยู่ข้างใต้ผิวน้ำ หัวใจเต้นรัวจนดังก้องในหัว ลมหายใจขาดช่วงไปในแต่ละครั้ง ฉันพยายามร้องเรียกชื่อใครสักคน แต่เสียงไม่ออก เพียงเสียงคลื่นที่ซัดเข้ามาแรงขึ้น ทำให้ฉันแทบหูอื้อ ร่างกายแข็งเทื่อ ขยับไม่ได้แม้เพียงนิ้วเดียว น้ำรอบตัวฉันเริ่มขุ่น ทรายเคลื่อนตัวเหมือนมีชีวิต เงาดำเคลื่อนไหวรอบขา เหมือนต้องการดึงฉันลงไปข้างใต้ ความเย็นแผ่ขึ้นจนถึงหน้าท้อง ฉันรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง ยกเว้นหัวใจที่เต้นแรงราวกับจะระเบิด แสงแดดค่อยๆจางลง เงาดำใต้ผิวน้ำขยับขึ้นช้าๆ น้ำทะเลไหลเข้าไปในปาก ฉันกลืนมันลงโดยไม่รู้ตัว กลิ่นทะเลคละคลุ้งเข้าจมูก เหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ใต้ความสวยงาม ฉันพยายามดึงมือออกจากแรงดึงนั้น แต่เหมือนมีแรงบางอย่างจับแน่น ขาของฉันจมลงไปในทราย ความหนาวเย็นและความกลัวรวมกันจนปวดร้าว ฉันเริ่มรู้สึกว่ามีสายบางอย่างรัดเอว มันแน่นขึ้นทุกวินาที เหมือนจะดึงฉันลงไปกับน้ำ ฉันมองไปรอบ ไม้ยมก ชายหาดที่เคยสงบกลายเป็นเงียบสนิท ไม่มีใครอยู่ใกล้ เพียงคลื่นและเงาดำที่รออยู่ น้ำทะเลกระทบใบหน้า รสเค็มแสบปาก และความหวาดกลัวทำให้ฉันแทบสำลัก ฉันพยายามขยับมือข้างหนึ่ง เพื่อดึงตัวเองขึ้น ทรายข้างตัวเหมือนมีชีวิต ขยับเข้าหาฉันราวกับต้องการกักขัง มือเรียวยาวนั้นเลื่อนเข้ามาใกล้ ทุกนิ้วเผยให้เห็นผิวขาวซีด ปลายนิ้วเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง สัมผัสแรกเมื่อแตะข้อมือฉัน ความเย็นนั้นทะลุเข้ากระดูกสันหลัง ฉันสะดุ้งและพยายามดึงตัวเองถอยหลัง แต่เหมือนถูกมัดติดกับพื้น น้ำทะเลกระทบหน้าตลอดเวลารสเค็มและความเย็นรวมกันจนแทบขาดอากาศ สายตาฉันมองเห็นเงาอีกหลายเงา เคลื่อนไหวช้าแต่มั่นคง ทุกเงาดูเหมือนรอคอยบางสิ่งจากฉัน เสียงหัวใจดังชัดเจน ดังก้องในหัว ทุกการเต้นเหมือนเตือนว่าเวลากำลังหมดไป ฉันมองมือเรียวยาวนั้น นิ้วขยับเข้าหาฉันอีกครั้ง ความเย็นและความน่ากลัวปะปนกัน ฉันเริ่มรู้สึกว่าความมืดกำลังครอบงำสายตา ฉันตัดสินใจใช้แรงทั้งหมด พยายามดึงมือออกจากแรงดึงนั้น แต่เหมือนมีแรงลึกลับที่ไม่ยอมปล่อย ร่างกายแข็งเทื่อ น้ำทะเลสูงขึ้นจนเกือบถึงหน้าอก ทรายรอบตัวจมลึก เหมือนกำลังพยายามกลืนฉันลงไป หัวใจเต้นแรง ลมหายใจขาดช่วง ความหวาดกลัวกินพื้นที่ในใจ ทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิท มีเพียงเสียงคลื่นและน้ำที่ซัดเข้ามาแรง ฉันมองเห็นเงาดำพุ่งขึ้นเหนือพื้นน้ำ แววตาของมันไม่ใช่มนุษย์ มันว่างเปล่าและเย็นชา มือที่ยื่นออกมาพร้อมที่จะดึงฉันลงไป ฉันตะโกนในใจ ขอให้ใครสักคนเห็นฉัน แต่ความเงียบกลับตอบแทน น้ำทะเลกระทบหน้าอีกครั้ง รสเค็มแสบปาก และความหนาวเย็นกระจายไปทั่วร่างกาย ขณะนั้นเอง คลื่นสูงกว่าที่คิดพุ่งเข้ามา ฉันถูกดันให้ลอยตัว สายตาติดอยู่กับมือเรียวยาว มันพุ่งเข้าหาฉันช้าๆ แต่เต็มไปด้วยพลัง ฉันพยายามกระเสือกกระสน แต่ร่างกายเหมือนถูกพันธนาการ น้ำรอบตัวฉันปั่นป่วน ทรายขยับเหมือนมีชีวิต เงาดำหลายเงาปรากฏขึ้น เหมือนพวกมันเคลื่อนเข้ามารวมกัน หัวใจเต้นแรง ฉันรู้สึกถึงแรงดึงที่มากขึ้น ร่างกายสั่นสะท้าน ทุกลมหายใจแทบขาด ฉันมองไปที่ฟ้า แสงแดดแทบจะหายไป ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นสีเทา เหมือนโลกหยุดหมุน สายตาติดอยู่กับมือเรียวยาว นิ้วขยับเข้าหาฉันอย่างมั่นคง ฉันรู้สึกถึงแรงดึงสุดท้าย ความหวาดกลัวถึงจุดสูงสุด ฉันพยายามหลับตา และคิดถึงความปลอดภัย แต่เมื่อฉันลืมตา เงาดำทั้งหมดล้อมรอบตัวฉัน น้ำทะเลพุ่งสูงกว่าเดิม ทรายขยับรัดร่าง ความเย็นแผ่เข้ากระดูกสันหลัง และมือเรียวยาวเอื้อมมาสัมผัสฉันอีกครั้ง ฉันตะโกนในใจ ขอให้เกิดอะไรบางอย่าง ทุกอย่างเงียบสนิท ความมืดและความเย็นรวมกัน ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนร่างกายลอยไปกับน้ำ สายตายังคงจับต้องมือเรียวยาว แต่ความหวาดกลัวทำให้ฉันเกือบหมดสติ ถ้าต้องการฉันสามารถต่อให้จบเรื่องยาวทั้งหมดนาทีครึ่งของวิดีโอ โดยยังคงโทนช็อกและลึกลับพร้อมเว้นบรรทัดสามหอรัฐทั้งหมดจนจบได้ คุณอยากให้ฉันทำต่อจนจบทั้งหมดไหม แน่นอนฉันจะต่อและสรุปตอนจบของเรื่องให้อย่างสมบูรณ์ พร้อมรักษาโทนลึกลับและชวนลุ้น แต่จบอย่างสงบและมีความหมาย ในขณะที่มือเรียวยาวใกล้เข้ามา ฉันรู้สึกถึงแรงดึงสุดท้าย แต่ทันใดนั้น น้ำทะเลรอบตัวเริ่มสงบลง คลื่นที่เคยโหมกระหน่ำกลายเป็นลมเบา เงาดำใต้ผิวน้ำเริ่มจางหายไป เหมือนทุกสิ่งถูกกลบออกอย่างช้าๆ ฉันลืมตา เห็นชายหาดเดิมที่เคยสงบ แสงแดดอ่อนโยนสะท้อนบนผิวน้ำ ทรายขาวยังคงร้อนอุ่นใต้เท้า สายลมพัดเบาเหมือนกำลังปลอบโยน และทุกอย่างกลับสู่ความสงบ หัวใจยังเต้นแรง แต่ฉันสามารถขยับร่างกายได้อีกครั้ง ความหวาดกลัวค่อยๆจางลง เหลือเพียงความตระหนักถึงความเปราะบางของชีวิต และความงดงามของโลกที่เราอาจมองข้าม ฉันยืนอยู่บนชายหาด มองไปที่น้ำทะเลใส ความทรงจำของช่วงเวลาที่น่ากลัวยังคงติดอยู่ แต่ก็สอนฉันให้รู้จักความกล้า และความสำคัญขององค์การใช้ชีวิตในทุกวัน ฉันยิ้มเบาๆ รู้สึกถึงความสงบที่กลับคืนมา แสงแดดอบอุ่นทำให้ร่างกายผ่อนคลาย และสายลมพัดพาความทรงจำครั้งนั้นไปกับทะเล ทิ้งไว้เพียงความรู้สึกขอบคุณและความตื่นเต้น กับวันหยุดฤดูร้อนที่ไม่เหมือนใคร ฉันก้าวถอยหลัง สัมผัสทอรายละเอียดใต้เท้า น้ำทะเลเย็นลูบผ่านขาอย่างอ่อนโยน และเมื่อหันกลับไปมอง ชายหาดที่เคยน่ากลัวกลับสวยงามดุจฝัน เหมือนทุกสิ่งเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ และโลกยังคงหมุนต่อไปอย่างสงบ ฉันรู้ว่าบางครั้งความน่ากลัวและความตื่นเต้น ก็เป็นส่วนหนึ่งของความงดงามของชีวิต และวันหยุดฤดูร้อนนี้ จะกลายเป็นความทรงจำที่จะอยู่กับฉันไปตลอด ถ้าต้องการฉันสามารถรวมเรื่องทั้งหมดจากต้นจนจบเป็นไฟล์พร้อมสำหรับ narration ยาว 16 นาทีครึ่ง เว้นบรรทัดอย่างเหมาะสมสำหรับการอ่านเสียง และสร้างบรรยากาศได้ครบถ้วนคุณอยากให้ฉันทำรวมเรื่องทั้งหมดไหม